สายการบินนกแอร์
กลับเข้าสู่ The Angel นางฟ้าติดปีกนะครับ ในรอบ semi-final ซึ่งจะเป็น semi-final นี่นะฮะสุดท้ายแล้วฮะในสัปดาห์นี้นะครับ เราคัดคนสุดท้ายที่จะเข้าสู่รอบ final นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้อย่าเพิ่งโหวตนะฮะ เดี๋ยวได้โหวตกันแน่นอน ช่วงต่อไปตอนนี้รอก่อนครับ รอก่อนเลยนะฮะ เราจะมีคำถามครับ สี่คำถามสำหรับ สี่ สาวของเรา เพื่อวัดไหวพริบของเธอนะฮะ แล้วก็ทัศนคติของพวกเธอด้วยนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะ มาเอาเลย เริ่มกันเลย เราเริ่มจากท่านแรกเลยนะครับ เอ จี หนึ่งสาม น้องขวัญครับ มาเลยครับเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ น้องขวัญสี่คำถามสำหรับน้องขวัญนะครับ หมายเลขหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่น้องขวัญเลือกหมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หนึ่งเลยนะฮะ ตั้งใจฟังคำถามครับ คุณมีเวลา สี่สิบ วินาทีในการตอบคำถาม และคำถามของคุณคือ อะไรคือเหตุการณ์ที่คุณกลัวว่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดในวันนี้ครับ เพราะว่าอะไรครับ
ค่ะ สำหรับขวัญนะคะ สิ่งที่ขวัญกลัวมากที่สุดก็คือขวัญกลัวตัวเองค่ะ ขวัญกลัวตัวเองที่ ขวัญตั้งใจมามากค่ะ ขวัญกลัวว่าขวัญจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ขวัญตั้งใจไว้ ขวัญกลัวว่าโชว์ในวันนี้ขวัญจะไม่ดีเท่าที่ขวัญวาดไว้ เท่าที่ทีมขวัญวาดไว้ ขวัญไม่อยากให้คุณครูพี่เล้งของขวัญต้องเสียใจที่เราทำโชว์มาไม่ดี แต่วันนี้เหตุการณ์ที่ขวัญคิดไว้มันไม่เกิดขึ้นค่ะ ทุกคนทำออกมาได้ดีมาก โชว์ของเราเป็นโชว์ที่ดีที่สุด เพื่อนของเราทุกคนตั้งใจและมีสติ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของขวัญค่ะ ขอบคุณสายการบินนกแอร์ที่ให้โอกาสขวัญค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ มั่นใจมาก มั่นใจมาก เชิญพี่แท่งเลยครับ อยากได้ฟังคอมเมนต์จากพี่แท่งนะครับ เชิญครับ
ครับเอ่อถ้าจะพูดถึงโชว์นะฮะ เมื่อตอนต้นรายการนี่ถือว่าสุดยอดนะฮะ ถือว่าทำได้ดี ในขณะที่เราไม่ได้มีทักษะแล้วก็ต้องกายกรรมผาดโผนขนาดนั้นนะฮะ พี่เองดูเนี่ยเป็นโชว์ใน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 สี่ครั้งเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่หายใจไม่ทั่วท้องที่สุดนะครับ แต่ก็ต้องชมนะครับว่าสวยงามแล้วก็เอ่อทำได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเลิกกลัวได้แล้วครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ เชิญเลยครับ กลับได้เลยน้องขวัญนะฮะ เอ จี หนึ่งสี่ น้องเชอครับ เชิญเลยครับ มาเลย ชุดเหมือนไปอวกาศจริงด้วยคุณวอนนะ นะจะไปกอบกู้โลกป่ะจ๊ะ
ไม่กอบกู้ค่ะกอบกู้ทุกคน
อ่ามาน้องเชอฮะพร้อมนะครับ หมายเลขอะไรดีคะตอนนี้เหลือสอง สามและสี่ครับ
หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่นะครับเป็นเรื่องราวของคำถามครับ น้องเชอมีเวลาสี่สิบวินาทีนะครับในการตอบคำถามและคำถามของเชอคือ ถ้าคุณรู้ว่าวันนี้ เป็นวันเกิดของผู้โดยสารท่านหนึ่งนะฮะที่เดินทางมาคนเดียว คุณจะมีวิธีเซอร์ไพรส์ผู้โดยสารท่านนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรครับ
ค่ะในความคิดของเชอนะคะถ้าเราจะเซอร์ไพรส์ผู้โดยสารสิ่งที่เชอจะทำก็คือจะทำให้ผู้โดยสารรู้สึกประทับใจตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาก้าวขึ้นเครื่องค่ะเพราะมันเป็นวินาทีที่สำคัญที่สุดโดยที่แทนที่เราจะพูดว่ายินดีต้อนรับสู่สายการบินนกแอร์แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นว่า Happy Birthday on board ค่ะแล้วก็เป็นชื่อผู้โดยสารเช่น Happy Birthday on board ค่ะพี่ต้นหอมอะไรอย่างนี้เพื่อที่ทำให้เขารู้สึก รู้สึกว่าเราสนใจเขา เชื่อเชื่อค่ะว่าจะทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญของเราค่ะ
ครับนะฮะ อ่ะถามคอมเมนต์ครูง้อดีกว่า
โอเค
ครับเชิญท่านครูง้อ
คือจริงๆคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ วัดเชิงทางเชามากเลยนะคะ เพราะว่าเซอร์ไพรส์เหรอมันจะคิดอะไร แต่ว่าสิ่งที่ครูชอบมากๆที่เชอตอบคือ เชอทำให้มันง่าย แต่ว่ามันเป็นสิ่งง่ายๆที่มีคุณค่าทางจิตใจมาก นั่นคือการใส่รายละเอียดในการจำชื่อให้ความสำคัญเฉพาะบุคคลลงไปเลย ตั้งแต่แรกในการเข้ามา first impression ดีมาก ครูว่าครูชอบวิธีการนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณง้อมากนะฮะเอาละครับเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยให้ดูสองท่านก่อนนะให้ดูสองท่านก่อนช่วงหน้ากลับมานะครับ เอ จี หนึ่งห้า
หัวไวหัวไว
น้องเมย์ครับแล้วก็ เอ จี หนึ่งหก น้องมะปรางนะครับติดตามให้ดีครับ The Angel นางฟ้าติดปีกซีซั่นสองครับ